พ่อใหญ่จักอย่างเฮ็ดหยังบ้านนี่ นั่งเก็บแบบชิวๆเลยพ่อใหญ่ ดอกสโหนของเราพี่น้อง นี่คือปลาที่สอง ปลาที่สองก็เป็นบ่อปลาบ่อเก่าที่ มันตายล่ะพี่น้องที่ว่าปลาตายตั้งแต่นั้นมา ก็บ่มีนักล่าปลามาจักเที่ย เป็นปลาแนมบ่เห็นหอดน้ำพุ่นพี่น้องปูนปลาถูกมันขึ้น แต่ก่อนนี่โอ้ยแถวนี้บ่เคยเงียบเหงา เนาะพ่อใหญ่เนาะ เดี๋ยวนี้ กลายเป็นป่าหก บ่มีผู้มาเยี่ยมยามถามข่าวอันนี้ก็เป็นธงไฮ่ธงนาโอ้เขาเขาเจ้ากำลังก้มพี่น้อง พุ่นน่ะปาด เทิงหญ้าเทิงเขาพองกันพี่น้อง อ่ะ กับบ้านหมู่บ้านกำลังสร้างก็มี ทาง ทางมันนี่ก็แปลนอยู่ แต่ฝนตกมันเข้าบ่ได้คือกันล่ะพี่น้องอยู่ในสุดแล้ว นี่คือ บ่อปลาอันใหญ่กว้าง กว้างใหญ่ แต่ก่อนนี่โอ้หาหม่องลงก็บ่มี นักล่าปลาทั้งหลาย เอาไปเก็บผักก่อนพี่น้องมันเที่ยงบ่ายแล้วฝนสิตก แดดกำลังร้อนแล้วพี่น้อง เบิ่งมาเบิ่ง เอ้ย สิสิดีแน่ว่ามันมีลมล่ะพี่น้องถ้าบ่มีลมตาย พ่อใหญ่ ส่งยิ้มหน่อยค่ะ เอ้ย